ครับปัญหาสังคม โดยเฉพาะสังคมไทยเราในปัจจุบันนี้นะครับ มันมีความสลับซับซ้อน เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆลำพัง ใครคนใดคนหนึ่งในการที่จะเข้าไปจัดการหรือแก้ไขปัญหาให้ได้อย่างยั่งยืนนั้นเป็นเรื่องที่ยากในหน่วยราชการเองก็ต้องมีการประสานงานบูรณาการร่วมกันทำงาน นะครับและที่สำคัญในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย ภาคราชการก็ต้องไปบูรณาการร่วมกับภาคเอกชนภาคประชาสังคมและภาคประชาชน แต่หัวใจสำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า ในมิติของปัญหาทางสังคมนั้น ครอบครัว นะครับหรือตัวเขาเองเนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลย นะครอบครัวคือพื้นฐานสำคัญในการที่จะทำให้การจัดการหรือการแก้ไขปัญหานั้นมันสำเร็จลงหรือไม่สำเร็จ นะครับจะยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนคือพ่อแม่ลูกและคนใกล้ชิดที่จะต้องเปิดใจและมามีส่วนร่วม ในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นร่วมกันครับ
การดำเนินงานครอบครัวมั่นคง สังคมสุขภาพดีจังหวัดชุมพร เราได้คัดเลือกครอบครัว กลุ่มเปราะบางจาก ที พี เอ็ม ร่วมกับการค้นหาปัญหาโดยชุมชน ซึ่งครอบครัวเปิดใจ พร้อมที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน
เขามีพี่ชาย สองคนแต่ว่าโตแล้ว
ก็ขอชื่นชม หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้จัดโครงการนี้นะครับซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับที่ลดความเหลื่อมล้ำนะครับและก็เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่พี่น้องประชาชนโครงการนี้นะครับได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนมีการประชุมคัดเลือกเคสครับไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมจากข้อมูลไทย พี พี แมป และก็ไทย คิว เอ็ม ในส่วนนี้ทางอำเภอก็ได้ประสานทุกภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งให้ดำเนินการดูแลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในระดับพื้นที่นะครับถ้ามีปัญหาอุปสรรคเช่นไรนะครับให้ประสานมาทางอำเภอเพื่อประสานไปยังหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนะครับพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชุมพรและก็รายงานทางผู้บังคับบัญชาได้รับทราบตามลำดับครับ
สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกลุ่มเปราะบาง ชวนคิด ชวนคุย เพื่อให้เขาได้บอกถึงปัญหาที่แท้จริง และร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยเราได้ให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังจำนวน ยี่สิบ ครอบครัว ส่งเสริมรายได้จำนวน หก ครอบครัว มอบทุนการศึกษาจำนวน สี่ ครอบครัว และ ปรับปรุงที่อยู่อาศัยจำนวน สิบเอ็ด ครอบครัว
ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือผมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับ
ในส่วนของกลุ่มเปราะบางทางเทศบาลพยายามที่จะเข้าไปดูแลตลอดโดยให้ทางกองสาธารณสุขและนักพัฒน์ของเทศบาล เข้าไปให้การช่วยเหลือ จากการที่ว่าได้เข้ามาเป็นนายกและก็เข้ามารับตำแหน่งสองปีได้เจอกับกลุ่มเปราะบาง แล้วก็ผู้สูงอายุหลายๆเคสหลาย ๆ ที่ทำให้รู้สึกว่ามัน มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลทันท่วงทีและก็รวดเร็วก็ขอขอบคุณมาก
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลสวีได้ประสานกับทางอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ร่วมกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น อสม สาธารณสุขอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมก็รู้สึกยินดีและภูมิใจที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ได้ร่วมกันช่วยเหลือ กลุ่มเปราะบางที่ไม่ทิ้งผู้ด้อยโอกาสไว้ข้างหลัง
ในการเข้าไปดูแลใช้ศักยภาพของคนในพื้นที่ร่วมแก้ไขปัญหาด้วยกัน โดยทั้ง ยี่สิบ ครัวเรือน ได้รับความช่วยเหลือที่ตรงกับความต้องการและปัญหาของกลุ่มเปราะบาง
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกหน่วยงานค่ะ
อยากให้มีโครงการแบบนี้อีก ลงมาเยี่ยมและให้ความช่วยเหลือแบบนี้อีก ขอบคุณค่ะ
ทั้ง ยี่สิบ ครอบครัวได้รับการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ สวัสดิการ อาชีพ รายได้ หนี้สิน รวมถึงที่อยู่อาศัย และก็การศึกษา ซึ่งปัญหาเหล่านี้มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลกันอย่างต่อเนื่อง เยี่ยมถึงเรือน เยือนถึงใจ ร่วมกันแก้ปัญหาและสร้างคุณค่าซึ่งกันและกันตลอดไป
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี